เราเป็นคนที่ชอบกินขนมหวานอะไรพวกนี้มากๆ creamy creamy ขนมปังนุ่มๆบอกเลยว่าฟินค่ะ มัทฉะก็คือดีงามมากขนมปังนุ่มสุด ครีมเยิ้มๆเต็มปากเต็มคำค่ะทุกคน แน่นอนค่ะว่าการกินขนมหวานแล้วก็การกินเยอะโดยที่ไม่ออกกำลังกายเนี่ย มันต้องอ้วนแน่ๆเลยใช่ไหมคะ อันนี้ไม่ได้มาขายของนะ มาเล่าให้ฟังว่าเราเป็นคนที่ไม่ได้ออกกำลังกายค่ะ อยากจะออกเหมือนกันแต่ไม่ได้เริ่มสักที ก็เลยจะต้องมีตัวช่วยตลอดเวลานะคะ อย่างทุกๆ ครั้งเวลาเราจะกินหนักๆแบบนี้นะคะ หน่อยก็จะกินนี่เลยค่ะ เอสชัวร์คอฟฟี่ค่ะทุกคน เพราะตัวนี้นะมีสารสกัดที่ช่วยเราบล็อกแป้งบล็อกน้ำตาล burn ไขมันด้วยค่ะ แล้วในเอสชัวตัวนี้นะคะ มีสารสกัดที่ช่วยลดไขมันในหน้าท้องโดยตรงเลยค่ะ ถ้าเรากินเยอะไม่ได้ออกกำลังกายเราต้องมีตัวช่วยนะคะทุกคน หน่อยใช้ชีวิตปกติเลย กินปกติแล้วก็ใช้ตัวช่วยค่ะ ถ้าเราทานต่อเนื่องกางเกงก็จะหลวมแบบนี้นะคะ เรากล้าพูดได้เลยนะคะว่าผลิตภัณฑ์เอสชัวของเราเนี่ยเห็นผลลัพธ์นะคะ เพราะเราขายมาหลายแสนกล่องแล้วค่ะ ตัวพี่เป้ยเองก็บอกว่ากางเกงหลวมหมดแล้ว ถ้าใครยังไม่ได้ลองต้องลองนะคะ ความหวานที่อยู่ในกาแฟก็จากหญ้าหวานนะคะ ไม่ได้จากน้ำตาลสังเคราะห์นะ ปลอดภัยหายห่วงสุขภาพดีครบองค์เลยค่ะ อย่าลืมนะ รักที่จะกินต้องรักที่จะเอาออกด้วยค่ะ ไม่งั้นจะอ้วนพรุงพรุยนะคะ